อยากประสบความสำเร็จในการเทรดนะคะ จงสนุกกับการเรียนรู้และลงมือทำกับทุกคนนะคะ ตอนที่โค้ชแพมนะคะเริ่มการเทรดแรกๆค่ะนะคะทำเทคนิคต่างๆขึ้นมานะคะแล้วก็ลองทำกำไรในทุกๆวันแล้วรู้สึกสนุกและมีความสุขกับการทำกำไรมากๆค่ะ แรกๆมันก็จะหลักสิบนะคะทุกคนนะคะ แล้วไปๆมาๆค่ะ พอเราโตขึ้นกำไรมากขึ้นหลอดใหญ่ขึ้น มันจะเป็นพัฒนาในเรื่องของการเทรดค่ะนะคะ เมื่อเรารู้จุดเข้าทำกำไรต่างๆ แล้วเราก็backtest เทคนิคต่างๆ แล้วก็สามารถเข้าทำกำไรได้ และจะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จในการเทรด แต่ระหว่างลงมือทำค่ะ เราจงสนุกและเห็นโอกาสในการทำเงินนะคะ แล้วนั่นแหละค่ะคือทิศทางและเข็มทิศที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเรียนเทรดแล้วไม่สนุกไม่ใช่ทางนะคะ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนค่ะ เขาสนุกและสนุกทุกๆวันที่ได้เห็นกราฟมองดูกราฟแล้วมีความสุข ถ้าคุณใช่แบบนั้นบอกเลยค่ะ นั่นคือทางของคุณ และนั่นคือวิธีหาเงินของคุณค่ะนะดังนั้นการเป็นเทรดเดอร์อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ฝึกฝน แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่โค้ชพูด ในวันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้กำไรไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นช่วงของการเรียนรู้จงเรียนรู้จากเล็ก ๆ น้อยๆแล้วก้าวเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มันจะสามารถหาได้ในวันถ้าคุณเข้าใจมันมากพอ และทุกครั้งที่คุณแพ้จงนำสิ่งนั้นมาพัฒนา และทุกครั้งที่คุณได้กำไรจงทำสิ่งนั้นซ้ำๆและให้มันเยอะกว่าเดิม คุณจะได้มากกว่าเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศนะคะความสวยจากฝรั่งเศสปารีสมาฝากคุณทุกคนค่ะ ที่นี่ข้างหลังโค้ชแพมคือหอไอเฟลค่ะทุกคนที่นี่บรรยากาศดี flow ดีมากๆและสวยมากๆค่ะ ทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวปารีสนะคะ